จริง เจอไซออนนะเนาะ
เจอไซออนไม่เท่าไหร่เจอไอเอ็กโคอ่ะ
ใจตรงกันเวอร์ แอคโคเออเนาะ
ไอ้
ให้ซามิล่าออกค่ะ อ้าว โอ้โห เราโดนชิง มิดฟอร์จูนแรง ชิบหาย โวกไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเนี้ยกำลังติดใจการเล่น Seraphine บิลออกคาถามานามากอะ ถึงมันจะไม่มี
อืม
damage ต้นเกมนะ แต่กลางเกมกับท้ายเกมเจอกัน แล้วคือแบบไม่ต้องง้อ
อืม
บูด้วยนะ เอาดีๆ
อ่า
โอ้ย ต้องกลับแล้วนะนะ รถถังมาละ กลับก่อน ซามิล่าอยู่ก่อนนะจ๊ะ ฉันจะไปเอาเทียร์
ถ้าเราโดนกดเหรอโอเคโดนแหละ
อืม อืม
เอาวะตอนนี้เราคงต้องไม่ขึ้นม่วงทั้งเซตอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อ
มันต้องออกตัดโล่จริงๆอ่ะ
ได้ไหมอะ โอเคได้อยู่เนาะ โอเค ซามิล่าทำเลือดละ เมื่อกี้ดีนะที่ฉันแบบแฟดหลบอันติ เอ้ยไม่ใช่หลบตันของไพ่ได้
อืม
นี่ดอก อ้อย
เดี๋ยวแพทหน้ามาแน่
น่าจะไม่รอดแล้วมั้งซามิล่า
อีกแทง
ไม่รอดแล้วมั้งโอเค บายบายนะ ขอแล้วขอโทษด้วยนะคะ ไซออนมันมาแก๊งอะ
โอ้ยไม่น่ารีบบอกเลยเรานึกว่าคามีจะขัง
อืม เห็นค่ะ ไม่ให้กลับ
มัน
ได้ไหมอะล่างอะ โอเค
ต้องแฟดเลยอ่ะไม่งั้นบ่ได้ไปมังกรให้แกเส้นขึ้นบน
อืม เห็นละ เห็นละ โอ้ย ปากหวานแดงด้วยอะ
น่าจะมังกร
ก็เป็นไปได้ เออ ไส้อ่อน โอเค อ่ะ พกมาเอานั้นก่อนก็ได้นะแก เออ โอเค มีตัวหลง มีตัวหลง เย้ จบ
เออ
โอ้ย ฉันโดนอันนั้นตาย โอ้โห มันมาเยอะมาก ถอย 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 โลฉ่ำ โลฉ่ำ โอ้โห มันสี่ตัวเลยหรือเปล่านะ โอ้ย คาม่า หญิงระวัง โอ๊ย อีกไนอีกไน อืม เมื่อกี้อีกไนใครวะ
เฮ้ยโอ้โหมันจะตายหมดแล้ว
ไม่ได้แล้วอะเลือดน้อยละ
เสียเนี่ย
คิดคิดว่าน่าจะเสียอยู่
โอ้ แต่ว่ามันไม่มีเลือดซามิล่าอาจจะเข้าไปเก็บข้างในได้นะ
อืม
โอเคมันไม่เปิดว่ะ
โอเค ดีละดีละ จะเอาลิฟต์หรืออะไร เดี๋ยวจะไปช่วย
อยากได้มังกรอ่ะ
อ่างั้นก็ไปมังกร
ต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าเยอะนี้มันเปิดแล้วนี่รีบอ่ะอ๋อมันแค่ดึงออกมา
โอเคป่ะ
จริงๆตอนแรกเราก็จะไปรีบนั่นแหละแต่ว่าเห็นโยเนะมันเข้าไปตีแล้วไง
อ๋อ โอเค ไฟไพแฟตอ่ะ หวานด้านบนให้ละ ล่อออกมาหน่อยไหม
ลงมาดิ
โอเคปารีบเก็บ น่าจะได้แหละ เพราะว่าบนมันก็ไม่ลงมา ไปลิฟต์ต่อไหม เดี๋ยวจะไปช่วย
ไป
โอเค งั้นก็ซามิล่าระวังนะ จะไปช่วยเพื่อน โล่ฉ่ำมาแล้วค่ะ อะเอียวแนะ เย้ โอ้โห ชิมหาย โอเค ฉันถอยก่อนนะเพื่อน ฉันถอยก่อนนะอ้าย
ได้ได้ได้ประตูเดียวเฮ้ยเราโดนวงสตันไอโคหืม โอเค
ถับก่อนนะ เมื่อกี้ก็อันติพลาดละ สวยละได้เออ
ได้ไม่เป็นไร
ได้สอง สอง อ็อบเจกต์เลย เดี๋ยวไปช่วยบนต่อ ขอบคุณที่ซาเมล่าดูแลตัวเองได้
โอเคปล่อย
จะปล่อยลิฟต์ไหน
ปล่อยล่าง
โอเค มิดฟอร์จูนเหมือนจะเล่นสายขีนะ เออ
อืม อุ้ยเมื่อกี้แหวกผิด นี่นะ
โอเค ไพ่เหมือนจะลงไป
อันนี้
ไพ่เหมือนจะลงไป ล่าง <gasps> ไส้อ่อนอีดอก โอ้โห มาดัก ดีนะที่แบบไม่โดนตัน
ไปสองป้อมเลย
เค เค ไพ่ไปกลาง ไพ่น่าจะกำลังไปหา นี่นะ นี่นะ
เดี๋ยวนี้อันตีแล้วไฟอันตีแล้ว แต่เอโคยังเอโคกดไม่ทันตัวขาดก่อน
อืม เออ มันน่าจะมาละ
แล้วโอ้โหไฟแดงขึ้นมาข้างบนเลยน่ะ แกะ
ต่อเสียงเย้ โอ้ย โอ้ย
สวย อ่าเรารู้นะว่านะ อ่าเป็นเตี่ยเพื่อนอืม
เอ้า
นี่แหละ ชิบหายแล้วมันมีร่างซอมบี้
เดี๋ยวบังให้ เดี๋ยวบังให้ ไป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  จบ โอ้ย ขออนุญาตไอ
ขออนุญาตเลย
เออ เค ได้ป้อมบนแล้ว
จะทำเราเลย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นนั่นน่ะ เดี๋ยวตายจริง
ตายดิไม่ใช่เหรอโดนติ
โอ้ย ติอีก ยังไม่มานะคะ ระวังด้วย Seraphine อันนั้นเอา เอา เอา เย้ โดน
สวย เลยจังหวะนี้ครับโหโฟกัสพอดีเลยด้วย
เฮ้ยไพ่มันจะดึง
เปิดดีแล้ว
เนี่ย
ไป
อ๋อเอาดึงฉัน เก็บผักผลไม้ ปลามังกร โล่ช่ำ ทันอยู่แหละ โอเค
เก็บหมด
อยากได้บู อยากได้บู อ้าวช่วยแค่นี้แหละ
ได้ได้ได้
จะไม่ลาด เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหมดแล้ว
เฮ้ยกลางเรา
เย้ ทำอะไรได้ปะ
สวย
ทำอะไร อ๋อ มันแฟดกันเกือบไปหมดแล้วอะ โลชัม
เราไม่อยู่อ่ะจังหวะเมื่อกี้ไม่งั้นสวยกว่านี้
เคเคเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไซออน นี่นะ เฮ้ย ระวังตายนะ โลชัม ถอยก็ได้มั้ง เอาสี่เอง
โอเคถอยก่อน บิวนี้แบบว่าเราเล่นแรงแรงสุดเลยนะ
อืม จัดไป
ไม่ได้เล่นบิวแบบ
เย้ โอเค ดีนะ ที่ฆ่ามันได้ก่อนที่มันจะไหล เย้ อ้าว
อืม
อด
จูจู เอ้า อ๋อแลกกันไป
อ้าว ยอมแพ้แล้ว
เอ้าฝั่งตรงข้ามยอมเลยอ่ะ เปล่าเรื่องของเรื่องเราไม่ได้มาเล่นแบบสาย fighter ไงสายเนี้ย
อ๋อ
เรา up skill ผิดด้วยไงไม่ได้เล่นลิงนาน ฟาร์มช้าแน่ฮะจังหวะนี้ จริงๆเล่นลิงฟาร์มเวลแรกเรา up up สามก่อนเพราะมันเป็น เอ แอล อี แล้วมันได้ตีเร็ว
อืม
มีวอร์ดไหมจ๊ะไม่มีวอร์ดด้วยจ้า
อ่า เลิศเลิศ
โอ้ยฟิกตายแล้วนะ เฮ้ยฟิกจะแลกฟิกจะแลกอ้าว เราไม่มี สมัย เพราะฉะนั้นแกต้องตาย เฮ้ยปาโดนด้วยเอาว่ะ
ยาโอะเราดีอยู่ปะ
ดีอยู่ดีอยู่
อืม
มาซับมาเออมาอะไร
ยิ่งเชื่อในอาถรรพ์ยาโอะอยู่ <laughs> เวลายาโอะอยู่ทีมเราคือแบบไม่ไหวจะเคลียร์ แต่เวลาอยู่ทีมเขาคือแบบเลิศมาก
โคตรนี่แหละ ยาโอะมันจะเก่งเมื่ออยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม มันกลับยังวะ Seraphine
ตัวมันเก่งนะเว้ยยาโอะอะพูดถึงอะมันไม่ใช่ตัวกากเลยนะแค่แบบตัวมันเล่นยากอะ
อืมแค่ แค่คนเล่นเฉยเป็นที่คนเล่น
อืม เออคนเล่นเป็นนี่คือหนึ่งหนึ่งยากอะรำคาญแม่งแดดไปแดดมา
อืม ใครอะฟิตเหรอ เออ เอาก็ได้นะ ไป ไป จบละ Seraphine เอ้า โอ้ย ฉันเกลียดว่ะ โห โคตรน่าเกลียดเลยฉัน โดนล็อกขา โอเค เมื่อกี้คือแบบจะไปกดยกเลิกอะแล้วคือแบบกดตรงอันนั้นไม่ติดอะไปกดใช้อันติ
เพื่อน สวย เฮ้ยโอ้เขาก็เป็นงานอยู่แกน่าจะชิวอ่ะตอนเนี้ยหรือเปล่า
อืม ถ้าชิลก็ดีนะ คือแบบ มันกันซีนได้หลายตัวนะโออะ
โดนแอดโดน แอดโดนชาวบ้านครับโอ้โห เค ดีเอสองตัว
โอ้โห จะรอดเหรอ ได้เหรอแก
ต้องต้องเอาแล้วอ่ะแคลลินกลับบ้านได้อยู่
โอเค โอเคป่ะ โอ้ยมันจะเสียบนนะเนี่ย
แกไปกันแกกลับไปกันเลย
เออเออ อืม
เดี๋ยวเราไปช่วย
โอเค
มี skill วะเปิดเลยเปิดเลย
เปิดได้เหรอ มาเย้
เลย
โดนใครสะอีกหนึ่งตัว
นี่นะ สวยเหรอนี่ไง
โอเค เรียบร้อยอ่ะ อีกในไปด้วยกลัวไม่ตาย
อือ อือ
อ่ะ น่าจะได้ป้อม อ่ะ จบได้ first turret กลับ อ๋อ เธอจะกลับแล้วเหรอ โอเค สงสัยต้องสละ
สลับป้อมเหรอเออปล่อยเลยแก
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> กันได้ ลืมไปว่าตัวเองมีรูเดนแล้ว ก็เคลียร์คลิปง่ายๆ มาแล้วนะสาม คิดว่ามันน่าจะมารวม โอเค แตกละ โอ้โอ
เราปิดหลังนะ
ตายไหมนะ
เปิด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 
เย้ สวน เจอสวน จบ เจอสวนนะเนาะ อันติคือความสวยปะทะอันติคือความสวยกว่า
เอาตัวละ
อ้าว
เอ้า
<laughs> เอียงวะ
งานนี้
มัน
โอ้ไม่ได้คลิปเลย
เออ จบแปดนาทีจบเร็วเวอร์